จะเห็นตึกนะครับที่มีเขาเรียกตึกเอเซนคอนโดตรงนู้นนะครับที่อยู่ติดกับเซนทรัลเฟสนะครับแล้วก็เห็นตึกศุภาลัยทั้ง2ตึกเลยที่อยู่ติดอาร์เคดแล้วก็อยู่ติดเซนทรัลเฟสนะครับก็คือระยะทางตรงนี้ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Best Living Chiangmai นะครับแล้ววันนี้นะครับอาร์ตจะพาทุกท่านมาชมธุรกิจเสือนอนกินอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เลยครับนี่เป็นหอพักนะครับอยู่ที่สันทรายหลวงนั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับก็จะห่างจากเซ็นทรัลเฟสนะครับไม่เกิน3 กิโลเมตรครับ แล้วก็ในส่วนของหอพักตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็น2โซนครับในโซนที่เป็นส่วนหอพักตรงหลังนี้ตรงนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมด400ตารางวานะครับแล้วก็ในส่วนของโซนตรงนี้นะครับมีพื้นที่200ตารางวาสำหรับเป็นลานจอดรถนั่นเองครับเดี๋ยวไปลองไปดูลานจอดรถก่อนกันครับ สำหรับลานจอดรถตรงนี้นะคือสามารถจอดได้เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งหอพักที่นี่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือมีที่จอดรถ 100% นะครับ ซึ่งคนที่พักที่นี่ก็สามารถมีรถยนต์ได้นะครับหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์ก็มีที่จอดนะครับเดี๋ยวอาจจะพาไปชมตัวหอกันนะครับ จะเห็นว่าตรงหอตรงนู้นนะครับกับลานจอดรถตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่กันคนละโซนนะครับที่เขาแยกโซนกันเนี่ยเพราะว่ามันมีซอยกั้นอยู่นั่นเองครับนี่จะเป็นซอยเข้าไปใน หมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ตรงโซนลานจอดรถอาจจะแยกอีกที่หนึ่งแต่ว่าโซนลานจอดรถตรงนี้นะครับก็จะมีรั้วขอบชิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีประตูรั้วปิดให้ด้วยครับ มาดูตรงโซนหอตรงนี้นะครับโซนหอตรงนี้ก็ยังคงมีที่จอดรถอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่จอดรถของเขาเนี่ยก็คือมีร่มให้ด้วยเราก็ไม่ต้องกลัวว่ารถจะโดนแดดหรือว่าจะซีดนะครับสำหรับหอพักที่นี่นะครับมีทั้งหมด72ห้องนะครับ โดยที่ตึกข้างบนเนี่ยครับก็จะรวมกับ ด้านหลังนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนบ้านนะครับด้านตรงบ้านนั้นจะมี5ห้องครับ โดยที่ราคาของหอแห่งนี้นะครับอยู่ที่55ล้านบาทนะครับก็คุณจะได้พื้นที่ทั้งหมดเลยเนาะถ้าพื้นที่เนี่ยก็พูดง่ายๆว่า1ไร่กับอีก2งานนะครับแล้วก็ตัวตึกนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ลานจอดรถครับ จะเห็นว่าพื้นที่เขาเนี่ยกว้างมากเลยนะครับลานจอดรถเนี่ยจริงๆอ่ะอาร์ตมองว่าสามารถสร้างหอได้อีกนะครับแล้วก็อาจจะทำหอชั้นบนนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็อาจจะติดลิฟต์ก็สามารถเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มห้องพักได้เพิ่มขึ้น โอเคเดี๋ยวอาร์ตจะพาไปดูส่วนแรกก่อนนะครับก็คือเป็นส่วนของอาคารหอพักตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนรับรองนะครับสำหรับแขกที่จะเข้าตัวตึกก็จะต้องผ่านตรงจุดนี้ก่อน ซึ่งจุดตรงนี้นะครับเขาก็จะมีกระจกตรงนี้ครับกั้นให้เป็นประตูปิดเปิดปกติแล้วเนี่ยทางเจ้าของหอนะครับเขาก็จะเป็นคนที่เฝ้าแล้วก็ดูแลเองเนาะแล้วก็มีแม่บ้านอยู่นะครับ ก็จะมีส่วนออฟฟิศตรงนี้นะครับสำหรับการติดต่อซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบมีรายวันด้วยนะครับแล้วก็มีแบบรายเดือนซึ่งรายวันเนี่ยก็จะมาช่วย support เขาเรียกว่าเหมือนเป็นอีกช่องทางรายได้หนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันต่อครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นส่วนกั้นที่จะขึ้นชั้น2นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะพาไปดูห้องตัวอย่างนะครับหรือว่าห้องจริงที่เขาให้เช่าว่าเป็นยังไงซึ่งห้องตรงนี้นะครับจะมีราคาเดือนละ 4,500 บาทเขาก็ปล่อยเช่าเป็นรายวันได้ด้วย โดยที่เดี๋ยวอาร์ตขอเปิดไฟก่อนนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาก็แบบมีเตียงมีฟูกมีผ้าให้ด้วยเพื่อรองรับเขาเรียกว่าปล่อยเป็นรายวันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเก้าอี้หวายอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ พื้นเนี่ยเขาจะเป็นพื้นแกรนิโต้นะครับ แล้วก็รวมถึงเขาจะมีทีวีแล้วก็ทั้งตึกเนี่ยมี Wi-Fi ให้นะครับทั้งตึกเลยก็คือคนที่มาพักที่นี่ก็จะได้ Wi-Fi ฟรีนะครับ ก็จะมีโต๊ะตรงนี้นะครับมีกระจกให้แล้วก็มีตู้เย็นนี่ตรงนี้ ส่วนระเบียงของเขานะครับตรงนี้ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับเป็นกระจกบานสไลด์แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็สำหรับตากผ้าเนาะแล้วก็มีแขวนคอมแอร์ตรงนี้นะครับ มาดูห้องน้ำกันต่อนะครับ ห้องน้ำของเขาเนี่ยเขาใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับแล้วก็ชักโครกเช่นกันครับรวมถึงเขามีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อหอพักแห่งนี้นะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เห็นนะครับก็จะได้ทั้งหมดเลยซึ่งแอร์เนี่ยเขาให้ทุกตัวเลยนะมี72ตัว มี73ตัวรวมออฟฟิศนะครับแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยจะมีบางห้องครับผมส่วนเฟอร์นิเจอร์เตียงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมดเลยครับ หอพักที่นี่นะครับทั้งหมด72ห้องเนี่ยเขาก็จะเป็นห้องแอร์แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทั้งหมดเลยนะแต่เขาจะแบ่งเป็นห้อง 4,500 แล้วก็ห้อง 3,500 ซึ่งความแตกต่างของทั้ง2 type แบบนี้นะครับก็คือห้อง 3,500 เนี่ยจะไม่มีทีวีแล้วก็ตู้เย็นให้เท่านั้นเองครับซึ่งถ้าคนที่เขาซื้อไปเนี่ยหรือคุณซื้อไปเนี่ยคุณสามารถปรับราคาเป็นห้องแบบ 4,500 ทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่าจะเพิ่ม option อะไรต่างๆเพื่อแบบ up ราคาก็ได้เช่นกันครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะพาไปดูห้อง 3,500 กันต่อครับอยู่ชั้น2ครับผม สำหรับอาคารนี้นะครับมีทั้งหมด4ชั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ห้อง 3,500 ครับว่าห้อง 3,500 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นตู้ไฟนะครับของชั้นนี้เนาะซึ่งเขาก็จัดแบบเหมือนจัดเป็นสัดส่วนก็สำหรับคนที่ดูแลเนี่ยก็สามารถมาจดค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องแบบไปหน้าห้องแต่ละห้องนะครับ สำหรับตู้เย็นตรงนี้นะครับที่เอามาวางไว้ตรงนี้เจ้าของเขาเอาเป็น option เพิ่มให้นะครับสำหรับห้องที่ไม่มีตู้เย็นซึ่งถ้าผู้เช่านะครับจะเช่าเพิ่มก็คือเดือนละ300 บาทครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นห้อง 3,500 นั่นเองครับ ห้อง 3,500 เนี่ยจะสังเกตว่าเขาไม่ได้มีผ้าปูให้ไม่ได้มีผ้าห่มให้ก็อาจจะต้องเตรียมมาเอง แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอย่างที่บอกนะครับก็มีให้ทุกห้องเลย รวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็แอร์ด้วยเช่นกันครับ แล้วระเบียงก็เหมือนกันเลยก็จะเป็นบานสไลด์แบบนี้ ก็ถ้าเกิดเช่าตู้เย็นเพิ่มเขาก็จะจัดตู้เย็นมาให้ไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับห้องชั้น 2 ตรงนี้นะครับ เมื่อเราออกมาจากระเบียงนะครับจะเห็นตึกนะครับที่มีเขาเรียกตึกเอเซนคอนโดตรงนู้นนะครับที่อยู่ติดกับเซนทรัลเฟสนะครับแล้วก็เห็นตึกศุภาลัยทั้ง2ตึกเลยที่อยู่ติดอาร์เคดแล้วก็อยู่ติดเซนทรัลเฟสนะครับก็คือระยะทางตรงนี้ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยก็คือใกล้ตลาด3แยกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตหรือว่า เราอยากจะทำพื้นที่เพิ่มนะครับหอพักเพิ่มตรงนู้นเนาะที่เป็นลานจอดรถ ก็สามารถทำเพิ่มได้เพราะว่ามันก็ใกล้กับตลาดนะครับเป็นแหล่งที่คนอยู่อาศัยเยอะนั่นเองครับ สำหรับอาคารหอพักตรงนี้นะครับเขาก็จะมีห้องทั้งหมด 67 ห้องนะครับแบ่งเป็นชั้นละ 17 ห้อง 4 ชั้นด้วยกันแล้วก็อีก 5 ห้องนะครับที่จะทำให้รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 72 ห้องนะครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมี 5 ห้องด้วยกันนะครับ ซึ่ง 5 ห้องเนี้ย ห้องจะเหมือนกับฝั่งนี้เลยนะครับกับอาคารเดิมเลยก็คือมีห้องน้ำในตัวมีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ให้นะครับตู้เย็นให้โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าของเขาอาศัยอยู่นะครับ ระหว่างที่เขาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขากำลังสร้างบ้านที่ใหม่เนาะ แล้วก็เขาก็อยากจะขายตรงนี้นะครับก็เลยเดี๋ยวถ้าขายแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ของเขานะครับโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันครับ เข้ามาข้างในตรงนี้นะครับชั้นล่างเนี่ยจะมีอยู่2ห้อง แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นบันไดไปตรงฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือของอาร์ตตรงนี้นะครับขึ้นไปก็จะมี3ห้องด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของโซนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นครัวนะครับเป็นเหมือนอันนี้ลานอเนกประสงค์นิดนึงสำหรับการทำครัวแล้วก็รับประทานอาหารเนาะ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้นะครับตรงนี้2ห้อง ครัวตรงนี้เนี่ยมันจะ support ในเรื่องของการเก็บอุปกรณ์ต่างๆทำความสะอาดของแม่บ้านด้วยครับก็จะเป็นจุดนี้นะครับที่เขาเตรียมเก็บของไว้นู่นนั่นนี่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆครับ ก็จะยาวไปจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูรอบๆหอไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นว่ามันแบบมีหลังคา มีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเจ้าของหอเนี่ยเขาเหมือนซ่อมบำรุงตลอดเวลานะครับเขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ อาคารตรงนี้นะครับก็มีอายุประมาณ6ปีนะครับอาคารหอพัก พื้นที่ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้จริงๆก็อนาคตอาจจะปรับเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเยอะอยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ได้เอามาใช้สอยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแทงน้ำสำรองนะครับอีกจุดหนึ่งซึ่งแทงน้ำตรงนี้ก็จะอยู่ใต้ดินนะครับแต่ข้างบนนู้นก็จะมีอีก4แทงนะครับไว้สำรองระบบน้ำประปานะครับถ้าเกิดน้ำไม่ไหลนะครับแท้งตรงนี้เขาสามารถสำรองอยู่ได้2วันนะครับถ้าเกิดคนพักเนี่ยพักหอเต็มเลย ก็อยู่ได้2วันเลย สำหรับระบบไฟฟ้านะครับเขาก็มีหม้อแปลงของตัวเองเนาะเพราะว่าใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับมีแอร์ทุกห้องนี่ ซึ่งตัวนี้ปกติถ้าเราทำตรงนี้ติดตั้งอะไรพวกนี้ก็หลักประมาณ 3-5 แสนนะครับ เรื่องระบบไฟก็หายห่วงครับผม มาดูโซนตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของลานจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่พักที่นี่เนาะก็จะมีรถยนต์นะครับ สำหรับจุดเด่นของหอพักที่นี่นะครับ ก็จะเป็นคนที่ทำงานแถวเซ็นทรัลเฟสนะครับโฮมโปรบิ๊กซีนะครับหรือว่าอาจจะทำงานในแถวใกล้ๆตลาดสามแยกนะครับแล้วจุดเด่นของหอนี้เลยที่เขามาพักที่นี่ก็เพราะว่า มีลานจอดรถยนต์นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดในเมืองนะครับหรือว่าเป็นที่คอนโดเป็นอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะที่จอดมันจะน้อยมากๆก็อาจจะต้องจอดนอกคอนโดหรือว่าอาจจะต้องเบียดกันซ้อนคันกันอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาที่นี่นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของที่จอดเลยครับนี่ดูได้เลยครับที่จอดรถ สำหรับคนรักรถนี่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามีหลังคาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลานอีกด้านฝั่งตรงนู้นนะครับก็มีหลังคาให้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับธุรกิจเสือนอนกินที่อาร์ตพามาชมวันนี้แล้วถ้าเกิดใครนะครับดูแล้วก็ชอบสนใจหรืออยากจะมาดูหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาที่ช่อง Best Living Chiangmai ได้เลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าอาร์ตจะพาไปชมธุรกิจแบบไหนต่อก็ฝากติดตามชมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ